สวัสดีค่ะ ตอนนี้เปิ้ลจะพาทุกท่านนะคะ เปิ้ลขายที่ดินนะคะ จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินนะคะ แปลงเล็กของเราค่ะ แปลงนี้เหมาะสำหรับทำการเกษตรนะคะ ก็ติดคลองแอลนะคะ นี่คือคลองแอลนะคะคลองแอลนะคะ มีน้ำใช้ทั้งปีนะคะ เพื่อใช้ในการเกษตรนะคะ วิ่งจากถนนรังสิตนครนายกมาเนี่ยค่ะ ประมาณ สาม กิโลเมตรนะคะ เรียบมาเลยนะคะ ก็จะมาถึงยังที่ดินแปลงนี้นะคะ เอส พี หนึ่ง ค่ะ เนี่ยค่ะ เอส พี อ้อขอโทษค่ะ เอส พี เก้า ค่ะ เอส พี เก้า ค่ะ หนึ่งร้อยสิบหกจุดหก ตารางวานะคะ ตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ ติดถนนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ติดถนนเนี่ยค่ะถนนสาธารณะค่ะสำหรับแปลง เอส พี เก้า นะคะ หนึ่งร้อยสิบหกจุดหก ตารางวาค่ะนะคะ ติดคลองแอลเลยนะคะ เหมาะสำหรับตรงนี้จะมีสายไฟฟ้าพาดผ่านนะคะ จะเหมาะสำหรับการทำแนวสวนเกษตรอย่างเดียวนะคะทำการเกษตรได้อย่างเดียวค่ะ ปลูกผักเลี้ยงปลาได้อย่างเดียวนะคะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แปลงเล็กของเรานะคะ ราคาเบาๆค่ะ ราคาเบาๆค่ะสำหรับแปลงนี้นะคะอ่า หนึ่งร้อยสิบหกจุดหก ตารางวานะคะ ตรงนี้ทำการเกษตรได้อย่างเดียวนะคะทำการเกษตรได้อย่างเดียวนะคะ วิ่งจากถนนรังสิตนครนายกมานะคะ แค่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ แค่เอ่อสามกิโลนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ จะติดกับคลองแอลนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลมาถ่ายคลองแอลให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ จะมีน้ำใช้เพื่อการทำการเกษตรนะคะ เพราะอยู่ติดกับคลองแอลเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือบริเวณรอบๆนะคะ นี่คือแปลง นี่คือถนนนะคะ แปลงนี้ก็จะติดกับถนนเลยนะคะ ใช้ทำการเกษตรได้อย่างเดียวนะคะ เอส พี เก้า ค่ะ หนึ่งร้อยสิบหกจุดหก ตารางวานะคะ รีบทักขึ้นมานะคะ เพจขายที่ดินค่ะ Facebook เปิ้ลนักขนันนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า แปด สาม ศูนย์ เก้า นะคะ YouTube นะคะ เปิ้ลขายที่ดินค่ะ สวัสดีค่ะ